สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรครบ2ตัวล่างนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรนี้นะคะสถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก79วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1นะคะ ใช้หลักร้อย แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่2นะคะ ใช้หลัก10หลักร้อยนะคะ3บวกหลัก10นะคะ3แล้วก็บวกตามด้วย9คงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ5 6 7 8 9 0 1นะคะ ก็คือบวก1บวก1บวก1ใช้ตัวเลขทั้งหมด7ตัวนะคะงวดนี้นะคะเลขเด่นที่ได้คือ5 6 7 8 9 0 1นะคะ เลขที่ออกนะคะ79งวดต่อมานะคะ เลขเด่นคือ5 6 7 8 9 0 1นะคะ เลขที่ออก78ต่อมานะคะ เลขเด่น5 6 7 8 9 0 1นะคะ เลขที่ออก90งวดต่อมานะคะ เลขเด่นคือ3 4 5 6 7 8 9นะคะ เลขที่ออก79นะคะต่อมานะคะ เลขเด่น6 7 8 9 0 1 2นะคะ เลขที่ออก17ต่อมานะคะ เลขเด่น6 7 8 9 0 1 2นะคะ เลขที่ออก60ต่อมานะคะ เลขเด่น9 0 1 2 3 4 5นะคะ เลขที่ออกนะคะ42 ต่อมานะคะเลขเด่น0 1 2 3 4 5 6นะคะเลขที่ออกนะคะ31งวดถัดมานะคะเลขเด่น5 6 7 8 9 0 1 2ขออภัยค่ะ01นะคะเลขที่ออก89ถัดมานะคะเลขเด่น1 2 3 4 5 6 7นะคะเลขที่ออก21งวดต่อมานะคะเลขเด่น3 4 5 6 7 8 9นะคะเลขที่ออก46ต่อมานะคะ เลขเด่น6 7 8 9 0 1 2นะคะเลขที่ออก28นะคะ งวดต่อมานะคะเลขเด่น8 9 0 1 2 3 4นะคะเลขที่ออก94งวดต่อมานะคะเลขเด่น7 8 9 0 1 2 3นะคะเลขที่ออก37งวดต่อมานะคะเลขเด่น5 6 7 8 9 0 1นะคะเลขที่ออก59นะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะเลขเด่นที่ได้คือ6 7 8 9 0 1 2งวดนี้นะคะหลุด ต่อมานะคะ งวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะ2567 9นะคะหลักร้อย บวก6นะคะ หลัก10แล้วก็บวกตามด้วย9คงที่9บวก6นะคะเป็น15บวก9คงที่นะคะเป็น14นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นะคะ6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0นะคะเลขเด่นที่ได้คือ4 5 6 7 8 9 0นะคะ จับคู่นะคะ จับคู่นะคะก็จะได้4 5 4 6 4 7นะคะ4 8 4 9นะคะ4 0 5 6นะคะ5 7 5 8นะคะ5 9 5 0 6 7 6 8 6 9 6 0นะคะแล้วก็7 8 7 9นะคะแล้วก็70 89 80แล้วก็90นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ